รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ประธานในพิธีเปิดงาน Fast Auto Show Thailand 2024 ท่านผู้บริหาร ท่านผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่าน ในนามของประธานจัดงาน Fast Auto Show Thailand ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้กรุณาสละเวลาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน Fast Auto Show Thailand 2024 ในครั้งนี้ รวมถึงขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิดงานในเช้าวันนี้ งาน Fast Auto Show Thailand ได้จัดต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้เป็นครั้งที่ 12 โดย Fast Auto Show Thailand ถือเป็นงานซื้อขายรถยนต์ครบวงจรที่จัดขึ้นในช่วงกลางปี โดยมุ่งหวังที่จะช่วยกระตุ้นให้เกิดการขับเคลื่อนของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ในภาวะเศรษฐกิจระยะฟื้นตัว ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยเป็นฐานการผลิตยานยนต์อันดับหนึ่งของอาเซียน และติดอันดับท็อป 10 ของโลก อีกทั้งทางภาครัฐยังมุ่งยกระดับอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ควบคู่กับการผลักดันนวัตกรรมยานยนต์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สำหรับงาน Fast Auto Show Thailand 2024 ในปีนี้ มีบริษัทรถยนต์ต่างๆนำผลิตภัณฑ์มาร่วมจัดแสดงในงาน แบบตอบรับความต้องการของคนไทยทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างครบครัน ภายใต้แนวคิด รถใหม่ป้ายแดง รถไฟฟ้ามีให้ลอง รถมือสองมีรับประกัน เพื่อให้ทุกคนได้เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ ทั้งจาก 15 แบรนด์รถใหม่ป้ายแดงที่มีรถไฟฟ้าเป็นทางเลือกที่มากขึ้นของผู้บริโภค พร้อมข้อเสนอพิเศษในงาน รวมทั้งรถยนต์ใช้แล้ว คุณภาพเยี่ยม ครบทุก segment จากผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วทุกรายที่ได้รับการคัดสรรมาแล้ว โดยภายใต้พร้อมรับประกันซื้อคืน 100% หากรถใช้แล้วที่จำหน่ายในงาน ผิดเงื่อนไขที่กำหนดไว้ใน 5 ข้อ ได้แก่ ไม่ไฟไหม้ ไม่จมน้ำ ไม่ตัดต่อ ไม่ชนหนัก และไม่สามารถจดทะเบียนได้ถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นให้ทั้งผู้ซื้อรถในงาน และผู้ที่มาเดินชมงานตลอด 5 วันของการจัดงาน รวมมูลค่ามากกว่า 400,000 บาทอีกด้วย ผมขอขอบคุณค่ายรถ ผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ว พันธมิตร และผู้สนับสนุนงานทุกรายที่เชื่อมั่นในการทำงานของเรา ทั้งนี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่างาน Fast Auto Show Thailand 2024 จะได้ทำหน้าที่เป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองที่ขับเคลื่อนและเป็นแรงส่งช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงกลางปีไม่มากก็น้อยครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
ครับ ไทยและลำดับนี้ครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนะครับท่านชาดาไทยเศรษฐ์ขึ้นบนเวทีขอเสียงปรบมือท่านด้วยครับ
ครับเรียนท่านประธานจัดงาน Fast Auto Show Thailand นะครับคุณพัฒนเดชอาสาสรรพกิจนะครับและท่านผู้บริหารบริษัทรถยนต์ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน ทุกท่านนะครับก่อนอื่นต้อง ขอแสดงความยินดีกับท่านประธานจัดงานและคณะผู้จัดงานทุกท่านนะครับกับความมุ่งมั่นตั้งใจ
เพิ่มแสงเพิ่มแสง
ที่จะทำให้งาน Fast Auto Show Thailand ต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้
ดันขึ้น
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ท่านได้บอกว่า 12 ปีนะครับ 12 ปีของการจัดงาน ผมเองก็มีความยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะที่ได้รับเชิญให้มาเป็นประธาน ซึ่งวันนี้ต้องไปต่างประเทศด้วยนะและช่วงนี้ก็กำลังประชุมงบประมาณนะก็ ออกจากตรงนี้ต้องรีบไปนะเครื่องบอกจะออก 10 โมงแต่พอดีมันส่วนตัวก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ การที่ผมต้องขอบคุณจริงๆนะครับภาคเอกชนโดยเฉพาะบริษัทผู้ผลิตรถยนต์จำหน่ายรถยนต์ใหม่ผู้ประกอบการรถใช้แล้วรวมทั้งผู้ประกอบการที่จำหน่ายประดับยนต์และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องกับยานยนต์ที่มีส่วนมาช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจเรียนว่าโลกกำลังเปลี่ยน โลกกำลังเปลี่ยนจริงๆครับเพราะว่า รถยนต์สันดาปก็จะค่อยๆหมดไปแล้วรถไฟฟ้าก็จะเข้ามา แล้วผมเองก็มีความเห็นว่าส่วนตัวยังชอบสันดาปอยู่ <laughs> ส่วนตัวยังชอบสันดาปอยู่ก็คือว่า เพราะว่า ลองขับ ไฟฟ้าก็วิ่งนะครับก็ยอมรับว่าวิ่งแต่ผมมันก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดหนึ่ง ผมบอกว่าต่อไปประเทศไทยซึ่งในที่ผ่านมาเราไม่มีป่าช้ารถนะครับ แต่ผมเชื่อว่าไม่นานหลังจากนี้เนี่ยระบบเศรษฐกิจของการ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในเรื่องของเปลี่ยนจากสันดาปเป็นไฟฟ้าเนี่ยผมเชื่อว่าประเทศไทยต้องมีป่าช้ารถยนต์ในวันข้างหน้านะครับผมจะเหมือนกับต่างประเทศและหลายๆประเทศและช่วงนี้ผมเองต้อง เป็นกำลังใจให้กับวงการรถยนต์ทุกท่านนะครับที่อยู่ในสภาพที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงมันมี สิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับแล้ว ตลาดโลกก็เปิดกว้างมากขึ้น เมื่อก่อนนี้รถบ้านเราก็จะมีเฉพาะยี่ห้อญี่ปุ่นหรืออะไรก็ตามแต่ปัจจุบันนี้ก็มีรถจากจีนนะครับจากจีนเข้ามามากมายซึ่งผมเชื่อว่า อุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศไทยไม่เป็นรองใครถึงจะมีจากจีนเข้ามาจาก เรียกว่าเป็นกระแสนะครับแต่ความสามารถและก็ความที่ของผู้ที่ประกอบอาชีพอยู่ในวงการรถยนต์ของประเทศไทยนั้นมีความสามารถมากแล้วก็สามารถที่จะ ทำให้ธุรกิจของท่านไปได้รอดเพราะ ผมเชื่อแล้วอย่างบางท่านผมรู้จักตั้งแต่ผมเป็นเด็กนะตั้งแต่ผมเป็นเด็กผมเชื่อว่าท่านได้ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาแล้วก็คงจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้และการจัดงาน ฟาสต์ ออโต้โชว์ ไทยแลนด์ 2024 นั้น ในช่วงกลางปีนั้นก็ถือว่าเป็นการที่ เหมาะสมกับเวลาเหมาะสมกับสถานการณ์นะครับเป็นช่วงกลางปีก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือกระตุ้น GDP อีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้รัฐบาลก็ผมเรียนนิดนึงนะครับรัฐบาลชุดนี้เข้ามาบริหารประเทศ8 เดือนจะ10 เดือนแล้ว ต้อง ผมบอกรัฐมนตรีทุกคนโดยเฉพาะท่านนายกเก่งมากเราไม่มีงบประมาณนะครับ เรางบประมาณปี67เราไม่ได้ทำเป็นการทำค้างไว้เพราะเป็นช่วงเลือกตั้งเข้ามาปุ๊บ68นี่ก็ไม่ได้ทำแต่ตอนนี้68กำลังเข้าอยู่ในสภาอยู่นะครับกำลังเข้าอยู่ในสภาอยู่ผมก็เป็นกรรมาธิการงบประมาณด้วยนะครับก็3 เดือนนี้แทบจะไปไหนไม่ได้เลย ก็เรียนว่า งบ68เราเองก็ตั้งส่วนน้อยครับไม่ได้ว่า ได้มากมายอะไรเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับงบประมาณประเทศไทยนะครับคนไทยยังไม่เข้าใจเยอะเราตั้งล่วงหน้า1 ปีนะครับ เนี่ยอย่างปี69เนี่ยครับเดือนตุลาเนี่ย เดือนตุลาพฤศจิกาธันวา67นี่นะครับจะต้องทำปี69แล้ว ดังนั้นเนี่ยแต่พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ค่อยทราบเพราะเราปีงบประมาณมันสิ้นที่30กันยานะครับวันที่30กันยาไม่ได้ขึ้นปีใหม่ การทำงบประมาณต้องล่วงหน้าตลอดเวลา ผมเรียนว่า งบประมาณออกมาก็จะได้ช่วยนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจรัฐบาลเช่ารถปีละประมาณ 7,000 ล้าน 7,000 ล้านปี68ที่ผมยังไม่ได้ดูนะครับแต่ที่ผ่านมา ประมาณ 5,000 5,000 แล้วมาแล้วใกล้หมื่นล้านเข้าไปทุกที ผมเองอยากเห็น วงการรถยนต์เข้าไป ในหน่วยงานของรัฐให้มากขึ้น ปัจจุบันนี้มีบริษัทน้อยนะครับแล้วระบบรถไฟฟ้าก็น่าจะมีโอกาสของผู้ประกอบการใหม่ๆที่จะเข้าไปสู่ตรงนี้เกือบหมื่นล้านนะครับรถเช่าที่รัฐบาลเช่าอยู่นะครับผมก็อยากให้มีส่วนในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วที่สำคัญการจัดงานวันนี้ ครั้งนี้ก็เป็นการ ให้ผู้บริโภคได้มีโอกาสเลือกนะครับสิ่งที่สำคัญคือกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วแต่ที่สำคัญก็คือว่า พี่น้องประชาชนได้ทดลองและเปรียบเทียบก่อนตัดสินใจซื้อนะครับโดย พิจารณาทั้งรถใหม่และรถเก่านะครับที่มาจัดแสดงรถใช้แล้วไม่ได้ถือว่ารถเก่านะฮะรถใช้แล้วที่มาจัดในแสดงในงานผมทราบว่า ฟาสต์ ออโต้โชว์ ไทยแลนด์ 2024 มียนตกรรมเครื่องยนต์สันดาปและยนตกรรมที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า หรือรถ EV มาจัดแสดงในงาน เพื่อให้ผู้บริโภคได้เลือกได้ตามความเหมาะสมความพร้อมกับการใช้งานของแต่ละครัวเรือนนะครับ ซึ่งในนโยบาย10ด้านนั้นของกระทรวงมหาดไทยก็ขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลเช่นกัน แล้วสิ่งหนึ่งที่เราพยายามที่จะทำอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของ ส่งเสริมรถ EV ซึ่งปัจจุบันนี้ต่างจังหวัด นะครับ ต่างจังหวัดยังมีปัญหาอยู่นะครับในการใช้รถ EV เพราะว่าบางที่ยังไม่มีเติม อย่างจังหวัดอุทัยธานีของผมเนี่ยมีเฉพาะตัวอำเภอเมือง นะครับ มีเฉพาะตัวอำเภอเมือง แต่ต่างอำเภอไม่มีเลยนะครับ ต่างอำเภอไม่มี มันก็เป็นอุปสรรคเป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องช่วยกันส่งเสริมให้รถ EV มีสามารถมีสถานีเติมไฟได้ ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็EGAT จะต้องดำเนินการเรื่องนี้นะครับผมซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทยเช่นกันนะครับ ภารกิจของกระทรวงมหาดไทยคือส่งเสริมให้ใช้พลังงานสะอาด ปีนี้ที่ว่าการอำเภอหลายที่ในประเทศไทยได้เปลี่ยนหลังคาเป็น ระบบไฟฟ้าแล้วนะครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่จะ ให้สถานที่ราชการนั้น ใช้งานเฉพาะกลางวัน ก็สมควรที่จะต้องใช้พลังงานโซลาร์เซลล์พลังงานสะอาดนะครับ แล้ว เช่นเดียวกันก็ขอชื่นชมที่ พี่น้องภาคเอกชนนะครับได้ มาร่วมกันขับเคลื่อนนะครับ แล้วหวังว่าผู้บริโภคที่มาร่วมงานจะเลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ใช่ไหมฮะเห็นท่านพูดมาสักครู่เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่นะครับ รถนั้น มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต นะครับ เป็นส่วนหนึ่งชีวิตแล้วมันก็เป็นตัวตนของผู้ใช้ ผมนี่ก็หมดกับรถไปเยอะมากมาย <laughs> แล้วผมว่าลูกผู้ชายทุกคนนะครับรถนาฬิกาเป็นสิ่งที่ เป็นหนุ่มมาทุกคนนะผู้ชายชอบมากนะครับแล้วผมก็เชื่อว่า เศรษฐกิจปีนี้นะครับเศรษฐกิจไทยที่ได้รับการคาดว่าจะ อยู่ในภาวะทรงตัวในระดับเดียวกับปีที่ผ่านมานั้น ผมมั่นใจว่าถ้าการสนับสนุนที่ดีของรัฐบาล นะครับถ้า สนับสนุนดี สนับสนุนเป็น เอกชนไปได้ สนับสนุนต้องเป็นเลย <laughs> สนับสนุนดีแต่ไม่ตรงประเด็นและสนับสนุนไม่เป็นมันก็ เขาเรียกว่ายิงผิดเป้านะครับแล้วผมเชื่อว่าถ้าการทำงานภาคประชาชนกับรัฐบาลร่วมมือกันนั้น ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในส่วนของตนเองอย่างเต็มกำลังนั้นผมเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยจะไต่ระดับขึ้นเป็นระดับในที่สุด ธรรมชาติครับอะไรที่มันต่ำสุดมันจะต้องขึ้น สมัยตอนที่เรื่อง เศรษฐกิจต้มยำกุ้งสมัยนั้น ผมก็บอกว่าอยากให้มันลงสุดครับ ลงสุดแล้วมันจะได้ทะยานขึ้นนะเพราะเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วผมเชื่อว่าเราส่งมาแล้วน่าจะต้องดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับบัดนี้ในเวลาสมควรแล้ว ผมขออำนวยอวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้ราบรื่นและบรรลุ วัตถุประสงค์ตามเป้าหมายทุกประการนะครับ และผมขอเปิดงาน Fast Auto Show Thailand 2024 อย่างเป็นทางการขอบคุณครับ
ครับขอกราบขอบคุณครับท่านประธาน 3 2 1ครับ
ทางการก็เลย